อ่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องต่อมาคือ too much caring is smothering คือการใส่ใจมากจนเกินไปมันก็เป็นการกดข่มได้เหมือนกัน เป็น smothering คำว่า s แล้วก็บวก mother อีกแล้วนะคะ กับที่คำเมื่อกี้แหละ การกด การปกป้องจนเกินไปจนมันพัฒนาไม่ได้ When I first married Bonnie, the night before I would leave town to teach a weekend seminar. ตอนที่ผมแต่งงานกับบอนนี่ใหม่ๆอะนะ คืนก่อนที่ผมจะออกจากเมืองเพื่อไปสอนสัมมนาในวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย she would ask me what time I was getting up. เธอก็จะถามผมว่าผมจะตื่นนอนตอนกี่โมง จะตื่นกี่โมง Then she would ask what time my plane left. แล้วเธอก็จะถามว่าแล้วเครื่องออกกี่โมงล่ะ Then she would do some mental figuring and warn me that I hadn't left enough time to catch my plane. แล้วเธอเนี่ยก็จะคิดในใจค่ะ mental figuring คิดในใจแล้วก็เตือนผมว่า ผมเนี่ยน่าจะมีเวลาไม่พอนะ เดี๋ยวต้องไปเครื่องบินไม่ทันแน่เลย เออ ต้องขึ้นเครื่องไม่ทันแน่เลย Each time she thought she was supporting me, but I didn't feel it. แต่ละครั้งเนี่ยเธอจะนึกว่าเธอกำลังช่วยเหลือผมอยู่ เธอกำลัง support ผมอยู่ แต่ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น I felt offended. ผมรู้สึกว่าถูกคุกคาม ผมรู้สึกว่าโดนดูถูก I had been traveling around the world for 14 years teaching courses. เพราะว่าผมเนี่ยเดินทางมารอบโลกแล้วนะ เดินทางมารอบโลกเป็นเวลา 14 ปี สอนคอร์สต่างๆ รอบโลกเนี่ย I had never missed a plane แล้วผมไม่เคยพลาด flight เลย ไม่เคยตกเครื่องบินเลย ตลอดระยะเวลา 14 ปี แล้วเธอเป็นใครอยู่ๆมาบอกผม ผมมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มานานแล้ว Then in the morning before I left, she asked me a string of questions such as, do you have your ticket? Do you have your wallet? Do you have enough money? Did you pack socks? Do you know where you're staying? คือแล้วในเช้าก่อนที่ผมจะออกจากบ้าน เธอก็จะถามผมคำถามประมาณว่า เนี่ยมีตั๋วหรือยัง มีกระเป๋าตังค์หรือยัง มีเงินพอไหม Did you pack your socks? มีเอาถุงเท้าไปหรือยังเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณจะต้องไปพักที่ไหน She thought she was loving me, but I felt mistrusted and was annoyed. เธอนึกว่าเธอกำลังรักผมอยู่กำลังแสดงความรักกับผมอยู่ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รับความไว้วางใจและรำคาญมาก was annoyed นะคะ Eventually I let her know that I appreciated her loving intention, but that I didn't like being mothered in this way. สุดท้ายแล้วผมก็บอกให้เธอรู้ว่า เออ จริง ๆ ผมขอบคุณมาก ๆ กับเจตนาที่เต็มไปด้วยความรักของเธอแบบนี้ แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ชอบ ผมก็ไม่ชอบวิธีที่จะถูกแบบ mothered in this way อะถูกเลี้ยงแบบนี้รู้สึกเหมือนเป็นลูกอะเออผมก็ไม่ชอบรู้สึกเหมือนเป็นลูกแบบนี้เลยอะ I shared with her that if she wanted to mother me, then the way I wanted to be mothered was to be unconditionally loved and trusted. คือผมก็แบ่งปันกับเธอว่า ผมก็บอกกับเธอว่า ถ้าเกิดเธอเนี่ยอยากจะเป็นแม่ผมอยู่นะ อยากจะดูแลนะคำว่า mother แปลว่าดูแลก็ได้ค่ะ <laughs> แปลว่า mother ก็คือแบบเป็น verb อะถ้าเป็น noun แปลว่าแม่ใช่ปะแต่ถ้าเป็น verb เนี่ยจะหมายถึงแบบ to care for somebody or something because you are their mother or as if you were their mother คือทำตัวราวกับเป็นแม่เออ If she wanted to mother me ถ้าคุณอยากจะทำตัวเป็นแม่ของผมอะนะวิธีที่ผมอยากจะปฏิบัติเหมือนเป็นลูกอะก็คือต้องได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขได้รับการไว้ใจอย่างไม่มีเงื่อนไข คือคุณเป็นแม่ก็ได้แต่เป็นแม่ที่ไว้ใจลูกได้ไหมล่ะเออ I said, if I miss a plane, don't tell me I told you so. ถ้าเกิดว่าผมพลาดเครื่องบินหรือตกเครื่องบินเนี่ย อย่าพูดกับผมว่า ฉันบอกเธอแล้วไง Trust that I will learn my lesson and adjust accordingly. ให้ไว้ใจเถอะว่าผมจะเรียนรู้บทเรียนของตัวเอง แล้วผมจะปรับตัวได้ด้วยตัวเอง If I forget my toothbrush or shaving kit ถ้าเกิดว่าผมลืมแปรงสีฟันหรือลืมชุดโกนหนวด let me deal with it. ปล่อยให้ผมจัดการกับมันเถอะ Don't tell me about it when I call. อย่าคุยเรื่องนี้ตอนที่ผมโทรหาคุณน่ะเออ ก็คืออย่าซ้ำเติมอ่ะ เออ ผมรู้ ผมได้รับบทเรียน ผมเจอปัญหาของตัวเองและได้รับบทเรียนและผมเรียนรู้ ไว้ใจว่าผมจะเรียนรู้สิ่งนั้นได้ด้วยตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องมาบอก With an awareness of what I wanted instead of what she would have wanted, it was easier for her to succeed in supporting me. แล้วด้วยความที่เธอรู้ว่าผมต้องการอะไร ก็คือผมบอกเธอไปตรงๆอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอมากกว่าที่จะสนับสนุนที่จะรักผมนะคะ A success story อันนี้เป็นเรื่องราวแห่งความสำเร็จแล้วนะ เป็น a success story. Once on a trip to Sweden to teach my relationship seminar, I called back to California from New York, informing Bonnie that I had left my passport at home. มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เป็นทริปที่จะไปสวีเดนเพื่อไปสอนสัมมนาเรื่องความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ ผมก็โทรกลับไปที่แคลิฟอร์เนียจากนิวยอร์กเนาะ to California from New York บอกกับบอนนี่ว่าผมลืมพาสปอร์ตเอาไว้ที่บ้าน She reacted in such a beautiful and loving way. เธอเนี่ยมีการตอบสนองในวิถีที่มันน่ารักและสวยงามมาก She didn't lecture me on being more responsible. Instead, she laughed and said คือเธอก็ไม่ได้เลคเชอร์ผมอะนะ เออ เธอไม่ได้เลคเชอร์ผมเลยว่า เออ ผมลืมนู่นนี่นั่นแล้วต้องแบบว่ารับผิดชอบมากกว่านี้นะ แทนที่เธอจะทำอย่างนั้นเนี่ย เธอหัวเราะค่ะ แล้วเธอพูดว่า Instead she laughed and said, "Oh my goodness." โอ้ที่รัก โอ้พระเจ้า John, you have such adventures. คุณเนี่ย โอ้ยต้องผจญภัยเยอะเลยเนาะ เออ เนี่ย เป็นการผจญภัยของคุณเลย What are you going to do? อย่างนี้จะทำยังไงอะคะ I asked her to fax my passport to the Swedish consulate. เนี่ยเห็นไหมผู้หญิงก็ยังแบบภรรยาเขาเนี่ย ก็ยังให้เขาเป็นฮีโร่อยู่โดยการถามว่า แล้วอย่างนี้คุณจะให้ฉันทำยังไง What are you going to do? คุณจะทำยังไงดีล่ะ คือยังให้เขา control อยู่ ยังให้เขาแก้ปัญหานี้อยู่ ผู้หญิงก็ไม่ได้แบบว่า เออ โอเค เดี๋ยวจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือคำว่า consulate เขาคำว่า consulate เนี่ยหมายถึงกงสุลนะคะ กงสุลนั่นเอง คือ the building where a consul works นะคะ where a consul work คำว่า consul ก็คือเจ้าหน้าที่กงสุลนั่นแหละนะ ภาษาไทยมันก็เลยแปลมาเป็นคำว่ากงสุลหรือเปล่าทำไมออกเสียงคล้ายๆกันเนาะ consul นะคะ I asked her to fax my passport to the Swedish consulate. ก็คือผมเนี่ยก็ขอให้เธอเนี่ย fax passport ของผมมาที่กงสุลสถานเขาเรียกว่าอะไรวะ สถานกงสุลเหรอ เออ กงสุลของ Swedish น่ะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรสถานทูตปะสถานทูตหรือเปล่าไม่แน่ใจ Swedish consulate นะคะ And the problem was solved. แล้วปัญหาก็ถูกแก้ไข She was so cooperative. แล้วเธอเนี่ยก็ให้ความร่วมมือมาก ๆ เลย Never once did she succumb to lecturing me on being more prepared. She was even proud of me for finding a solution to my problem. เธอคือไม่แม้แต่ครั้งเดียวที่เธอแบบว่ากลับมาเลคเชอร์ผมในเรื่องนี้ให้แบบต้องเตรียมตัวมากกว่าเดิมนะนู่นนี่นั่นอะไม่ได้มาบ่นไม่ได้เอาเรื่องนี้มาบ่นซ้ำอะเธอแบบภูมิใจในตัวผมด้วยซ้ำที่สามารถหาวิธีแก้ปัญหากับปัญหาของผมของตัวผมเองได้ เนี่ยค่ะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่แทนที่คุณจะเลคเชอร์เขาอะเสียเวลาเปลืองเมื่อยปากไม่ต้องไปพูด ให้เขาเรียนรู้ให้คือให้ conditional love ไปเลยอะ conditional trust ไปเลยว่าไว้ใจเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขว่าเขาจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วเขาจะเรียนรู้บทเรียนของตัวเอง หยุดเลคเชอร์เขาค่ะ เนาะประมาณนี้นะคะ